สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นทริปฮาวายของลุงศักดิ์นะครับ ลุงได้ไปเที่ยวฮาวาย 4 วัน แล้วก็ได้เก็บภาพตอนที่ลุงขับรถรอบๆเกาะฮาวายบ้างนะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปนะมันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขับรถไปรอบๆเกาะมันก็จะมีทะเลนะครับ มันไม่มีอะไรมากก็มีทะเล แต่ว่าบนเกาะนี้จะเป็นประมาณว่าชนบทหน่อยนะครับ บางคนดูแล้วอาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นอเมริกาหรือเนี่ย <laughs> เพราะว่าเขาอนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อให้เป็นสำหรับตรงที่เราแวะไปนี่ก็คือทุกๆคนเห็นสัญลักษณ์ก็คือจะรู้นะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ ผลไม้ยี่ห้อนี้นะครับ ไปทั่วโลกนะครับ โดเนี่ยนะครับ มันจะไปทั่วโลกเลยครับ อยู่ที่นี่เขาก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วจะมีรถไฟนั่งรถไฟชมสวนของเขานะครับ แต่ลุงไม่ได้ไปครับ เพราะว่าเคยไปนั่งมาแล้ว วันนี้เลยไม่มีภาพในนั้นให้ดูนะครับ แล้วทุกคนที่มาผ่านมาก็จะมาแวะนะครับ เข้าห้องน้ำหรือว่ามาดูซื้อ gift shop หรือว่าซื้อของฝากกันที่นี่นะครับ ไอติมสับปะรดที่นี่อร่อยมากนะครับ แล้วเราก็ออกมาจากที่นี่นะครับ ขับรถกันไปเรื่อยๆ ลุงอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ มาเที่ยวเนี่ย เราไม่ได้ไปเน้นเข้าในเมืองนะ ไปดูแบบอะไรในเมืองมากมาย ลุงชอบออกข้างนอกครับ ชอบอยู่นอกเมืองแล้วขับรถไปชมธรรมชาติดูธรรมชาติดูว่าอยู่ที่นี่เขาทำอะไรกันนะ ลุงก็จะไปแบบนั้น ประมาณว่าเข้าสวนผักสวนอะไรไปเลย บริเวณตรงนี้ปกติจะมีเต่าตัวใหญ่ๆขึ้นมานะครับแต่สำหรับวันนี้ไม่มีเต่าสักตัวหนึ่งครับ ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร แล้วตรงนี้คนวันนี้ก็คนน้อยด้วย ปกติจะมีมาดูเต่ากันเยอะนะครับ มันจะมานั่งยืนนั่งเฝ้าดูนั่งดูเต่ากัน อยู่ตรงริมทะเลเนี่ยครับ แต่วันนี้ไม่มีเลย ก็มันก็ลงหลายปีแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปครับ เต่าคงจะไปจำศีลแล้วล่ะ <laughs> นะครับ ลุงก็จะเที่ยวทะเลนะครับ แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ วันนี้มาเที่ยวขับรถเที่ยวรอบเกาะเลยนะครับ วันหนึ่งเต็มๆ เที่ยวรอบเกาะมั่งแวะตรงนู้นนิด แวะตรงนี้หน่อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นทะเลซะมากกว่าเพราะเป็นรอบเกาะนะครับ ที่ฮาวายก็มีเกาะหลายเกาะนะครับ แต่ลุงก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อหรอก มันมีเยอะนะ แต่ที่มาประจำก็คือเกาะโฮโนลูลูนี่แหละครับ มาที่นี่บ่อยมาก เพราะว่าชอบธรรมชาติที่นี่นะครับ อากาศเหมือนเมืองไทยเลยนะครับ อากาศของเกาะนี้เหมือนที่เมืองไทยเลย ปลูกผักปลูกหญ้าได้ทุกอย่างนะครับ ผลไม้ก็มีลูกเงาะทุเรียนลำไยมีทั้งนั้น ขนุนน้อยหน่ามะเฟืองมะไฟมีหมดครับ เพียงแต่ว่ารสชาติอาจจะไม่เหมือนเมืองไทยเท่าไหร่นัก คือธรรมชาติของที่นี่ก็คือมันจะไม่ร้อนมาก และมันจะไม่หนาว เขาบอกว่าไม่มีหน้าหนาวด้วยซ้ำไป อากาศก็เย็นธรรมดา แต่ไม่ถึงขนาดว่าหนาวจัดเท่าไหร่นัก
เวลาเราน้อยเราก็เห็นอย่างอื่นเยอะ
นะครับ เนี่ยลุงก็ขับรถไปเรื่อยๆนะ ผ่านทะเลผ่านภูเขาอะไรกันมาเนี่ย เสร็จแล้วก็มาลงที่ทะเลนี่นะ ลุงก็มานั่งแถวทะเล พอแวะก็ลงทะเลนะ เพราะมีแต่ทะเลนะครับ มันอยู่รอบเกาะ นี่เป็นไงล่ะ ใหญ่ไหม นั่น ถ้าไม่มีที่กั้นนี้ก็จบเลยครับ นี่ โอ้โห มาแล้ว นี่ครับ เป็นน้ำตกเลย พอขึ้นจากทะเลเข้าห้องน้ำกันเรียบร้อย เราก็เข้า ขับรถกันไปต่อครับ ก็ยังอยู่ชายทะเลอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทางขวามือก็จะเป็นหมู่บ้านคนหรือว่า ร้านค้า สังเกตดูตามบ้านนะครับ เราก็จะแวะ ร้านผลไม้ข้างๆทางจะมีขาย เมื่อจำได้เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ตรงนี้เขาจะใช้ หลังคามุมจากหรือว่ามุมแบบเอา ผ้าใบมากางนะครับ แต่ว่ามาเที่ยวนี้เขา พัฒนามันเป็น ทำปลูกห้องเฮิ่งอย่างดีแล้วนะครับ อันนี้เป็นผลไม้ที่แบบ เขาปลูกในพื้นที่นี้เลยนะครับ ผลไม้ก็จะมีพวกส้มพวกลูกเงาะกล้วยอะไรต่ออะไรเงี้ยเหมือนบ้านเราเนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ มีมะเฟืองมะไฟทับทิมอะไรก็ว่ากันไปนะ กล้วยน้ำว้าเยอะเลยแหละนะครับ กล้วยน้ำว้าไทยนะ มีเยอะเลย มากี่ครั้งเราก็ต้องแวะทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ แต่ว่า แต่ละครั้งก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะไม่เหมือนแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันแล้วนะ ร้านผลไม้ขายข้างๆทางเหมือนบ้านเราเลยนะครับ ถ้าเกิดออกมาข้างนอกจะเจอแบบนี้นะครับ นี่ลูกสาวก็มาซื้อกล้วยทอดกิน เดี๋ยวขอโชว์กล้วยทอดหน่อย นี่ กล้วยทอดของเขาเป็นแบบกล้วยทอดฟิลิปปินส์นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปต่อ นะครับ ก็เข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ ป่าตามชายหาดตามชายทะเลนะครับ ป่าเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราวิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ จนฝ่าจะมืดหรือว่าจนฝ่าจะเย็นตะวันตกดินแล้วก็จะกลับที่พักกันนะครับ ป่านี้มันก็ไม่ได้ป่ารกอะไรมากมายนะครับ มันจะเป็น เหมือนกับบ้านเราอะครับ วิ่งแบบ
เวลาไม่วิดีโอ
แถวชนบทอะไรประมาณนี้นะครับ
ไลฟ์อยู่
ให้สังเกตดูตามบ้านคนนะครับ บ้านเขาก็จะอยู่กันแบบ เขาบอกว่าเขาอนุรักษ์ไว้นะครับ มันไม่ค่อยมีตึกใหม่ๆสูงๆสวยๆดูหรอกครับนะ เขาอนุรักษ์ไว้ให้เหมือนแบบเป็นชาวเกาะประมาณนั้นนะครับ บ้านแต่ละทรงก็คล้ายๆเมืองไทยนะครับ เพราะว่าตรงนี้อยู่แถว ญี่ปุ่นนะครับ เกือบๆถึงญี่ปุ่น มันไม่ห่างกับญี่ปุ่นมากนัก ขึ้นเครื่องไป5 ชั่วโมงก็ถึงญี่ปุ่นแล้วครับ เขตติดต่อกันนะ คนที่นี่ก็ผิว ตอนแรกลุงก็นึกเป็นฝรั่งแหละ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ มันจะมีปนกัน เขาเรียกอะไรนะ คนที่ชอบเต้นระบำตัวสีผิวดำๆเข้มๆนั่นแหละ ประมาณนั้น ส่วนมากฝรั่งไม่ได้มีมากมายอะไรนะครับ บนเกาะ ก็จะมี ลูกผสมจะมากกว่าคนเกาะนะครับ อยู่บนเกาะนะครับ ผิวเข้มๆนะครับ สังเกตดูเวลาเขาเต้นระบำชาวเกาะแล้วกัน นั่นแหละ ประมาณนั้นเลยนะ ทิวทัศน์สวยมากครับ ทะเลที่นี่ ใครๆก็มาทะเลกันนะครับ สวยจริงๆนะครับ ทะเลสวยสะอาดตาเขียวปีเลยครับ น้ำทะเล ใครมาเก่าก็ต้องมาเล่นทะเลกันทั้งนั้นแหละครับ ทุกคน แต่ลุงอะแค่ผ่าน นะ ไม่ได้ชอบทะเลมาก คือกลัวน้ำแหละ นะ ไม่ชอบน้ำ <laughs> ก็นั่งกันไปเรื่อยๆครับ ชมวิวกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยมาฮาวายได้ยินแต่ชื่อ วันนี้ลุงก็จะพาไปเที่ยวรอบเกาะฮาวายนะครับ แต่ว่า รายละเอียดนั้นไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยขับรถไปอย่างนี้แหละ ไม่ค่อยมีรายละเอียดมากมายนะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรด้วยนะครับ เที่ยวตามธรรมชาติ นะ ตามภาษาคนแก่นะครับ คนมีอายุก็จะเที่ยวแบบนี้แหละนะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าลุงจะเอา สวนผักที่เขาทำผักกันลุงเข้าไปเที่ยวในสวนผักของคนไทยนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าลุงก็จะเอาสวนผักมาลง 2-3 คลิปนี้ขอเป็นทริปท่องเที่ยวสัก 2-3 คลิปนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้า ก็จะพบกับคลิปอาหารกันต่อไปนะครับ ตอนนี้หยุดพักผ่อนก่อนนะครับ เนี่ยครับ ต้นไม้ข้างๆทางก็เป็นประมาณนี้นะครับ มันก็มีแปลกๆนะครับ ที่บ้านเราไม่มีนะ แต่ว่าต้นไม้ใหญ่
แค่บีเฉย
คือเขาอยู่กันมานานเลยนะ ต้นไม้มันใหญ่มาก ต้นกามปูนี่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับ ใหญ่มากนะ
ๆบอกว่าไม่ควรฉีด
ห้าง หรือว่ามอลล์ที่นี่นะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เขาบอกว่า มอลล์ที่เกาะฮาวายเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกครับ เดินวันหนึ่งก็ไม่หมดนะครับ เดินวันหนึ่งก็ไม่ทั่วนะครับผม ใครมีโอกาส ลองมาก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ แต่เขาบอกกันว่าเกาะฮาวายนี่พวกดาราพวกคนมีตังค์ไม่ชอบมานะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเพราะอะไร แต่ เท่าที่สังเกตดูก็คงใช่นะครับ เพราะว่าเป็นแบบชนบทซะมากกว่านะครับ เขาไม่ใช่ไฮโซเหมือนกับพวกนั้นนะครับ พวกมีกระตังอ่ะ <laughs> พวกดาราเขาคงไม่มาเที่ยวกันหรอก เขาต้องไปญี่ปุ่น หรือว่าไป โน่นแถวยุโรปกันมากกว่านะครับ แต่เราเป็นคนที่แบบชอบธรรมชาติเนี่ยที่เห็นนี่นะครับ ภาพสวยงามมากนะครับ บ้านอยู่ติดกับทะเลเลยนะ บางคนถามบอกว่าอยู่ติดทะเลไม่กลัวเหรอ สึนามิ เขาบอกว่าไม่มีหรอกที่นี่ 80 ปีอาจจะมีสักครั้งหนึ่งหนูตั้ง 80 ปีก็เหลือไม่ถึงแล้วครับ ไปหมดแล้ว อ่านไงวะเครู
เปรูเหรอ
แล้วก็มาถึงทะเลอีกจุดหนึ่งครับ เป็นจุดสุดท้ายของวันนี้นะครับ เราก็จะ เข้าที่พักกันเลยนะครับ เพราะวันเย็นแล้วนะครับ จะมืดแล้วนะครับ น้ำทะเลเขียวปีเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาตะวันตกดินกันที่นี่นะครับ
นู่น
ลองดูลองชมกันนะครับ เพื่อนๆที่
นู่น
ติดตามลุงศักดิ์มานะครับ ลุงจะขอลงคลิปที่ลุงมาเที่ยวเนี่ยสัก 2-3 คลิปนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นคลิปอาหารเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ตะวันจะตกดินแล้วนะครับ เราจะอยู่ยันแค่ตะวันตกดินนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า จะไม่ลงก็เสียดายนะ อุตส่าห์ถ่ายมาแล้วก็ลงซะหน่อยนะครับผม เผื่อเพื่อนๆที่ไม่เคยมาเที่ยว เมืองนอกหรือว่าเกาะฮาวายจะได้เห็นกัน อันนี้ไม่ใช่พระอาทิตย์นะครับ <laughs> นู่นพระอาทิตย์อยู่นู่น เดี๋ยวเราจะลุ้นกันจนฝ่าพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว วันนี้ลุงไม่ได้ถ่ายในเมืองเลยนะครับ ถ่ายแต่ธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้พามาเที่ยวฮาวายโดยตรงนะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วครับ ใกล้จะหมดแล้วนะ อีกนิดเดียวจมแล้วครับ จมแล้ว ทุกคนที่ชายหาดก็รอลุ้นกันอยู่ทุกคนสายตาอยู่ที่พระอาทิตย์อย่างเดียว ก็เดี๋ยวพอพระอาทิตย์ตก จะมีเสียงโห่กันด้วยตบมือกันเจียวเลยนะครับ ลงแล้วครับ ลงแล้ว มาดูพระอาทิตย์ตกดินที่เกาะฮาวายนะครับ อันนี้เหมือนตกน้ำนะครับ เหมือนไม่ใช่ตกดิน <laughs> ตกในทะเล หายนะครับ หายแล้ว หายแล้ว นิดนึง อีกนิดนึง มีเรือผ่านด้วย มีเรือผ่าน โอ้โห ธรรมชาติสวยงามมาก มีเรือวิ่งผ่าน นี่ยังในหนังเลย ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ ปื๊ด จมแล้วครับ จมแล้วครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ